สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสองตัวบนนะครับสี่ชุดตรงๆนะครับก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ซึ่งสูตรที่หนึ่งนะครับจะเป็นสูตรหลักสิบบนสูตรใหม่ส่วนสูตรที่สองจะเป็นสูตรหลักหน่วยบนสูตรเก่านะครับนำสองทั้งสองสูตรมาจับคู่กันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรนะครับ สูตรใหม่นะครับจะใช้หลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งบวกหลักสิบบนสามครั้งนะครับ บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่สอง บวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกแปดคงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งนะครับส่วนสูตรเก่านะครับ ใช้หลักหมื่นบวกหลักสิบล่างสองครั้งบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกสิบหน้าครั้งที่สอง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง บวกเก้าคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสอง สูตรมันจะต่างกันอย่างละแต้มนะครับนี่สูตรนี้จะบวกแปดคงที่ สูตรนี้จะบวกเก้าคงที่นะครับอันนี้บวกหนึ่ง สูตรนี้จะบวกสองนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ทำเอาไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกแปดหนึ่งสองนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับคำนวณได้หนึ่งสองในหลักสิบสูตรที่สองคำนวณได้ศูนย์สองในหลักหน่วย นำทั้งสองสูตรมาจับคู่กันจะได้หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง สองศูนย์แล้วก็สองสองมีแค่ สี่ชุดเท่านั้นนะครับเป็นชุดตรงไม่ต้องกลับนะครับ ออกแปดหนึ่งสองนะครับเข้าในชุดที่สอง นี่นะครับก็จะถูกเป็นงวดแรกนะครับ ในงวดก่อนนะสูตรสองตัวบนสี่ชุดตรงผมก็จับให้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันหลุดในหลักสิบนะครับ อันนี้หลักสิบเลขหนึ่ง หลักหน่วยเลขสอง มาดูงวดถัดมานะครับเก้าศูนย์จับคู่ศูนย์สองนะครับออกสองศูนย์สอง เข้าในชุดที่สี่ ชุดสุดท้ายนะครับ ถูกเป็นงวดที่สองนะครับ หลักสิบเลขศูนย์หลักหน่วยเลขสอง งวดถัดมานะครับ หลักสิบ สามสี่หลักหน่วยหกแปดจับคู่กันสามหก สามแปด สี่หก สี่แปดนะครับ งวดนี้ออกสี่สี่หกนะครับ เข้าในชุดที่สามนะครับสี่หก ก็ถูกนะครับ หลักสิบบนเลขสี่หลักหน่วยบนเลขหก นะครับ งวดถัดมานะครับหลักสิบบนห้า ห้าหกหลักหน่วยบน เก้าหนึ่งนะครับงวดนี้ออกเก้าห้าหนึ่งเข้าในชุดที่สองนะครับ หลักสิบเลขห้า หลักหน่วย เลขหนึ่ง ก็ถูกเป็นงวดที่สี่ งวดถัดมานะครับหลักสิบบนแปดเก้าหลักหน่วยบนศูนย์สองจับคู่กันแปดศูนย์ แปดสอง เก้าศูนย์แล้วก็เก้าสอง งวดนี้ออกเก้าเก้าศูนย์นะครับเข้าในชุดที่สามนะครับ ก็ ถูกเป็นงวดที่ห้านะครับ หลักสิบเลขเก้าหลักหน่วย เลขศูนย์ มาดูงวดถัดมานะครับ หลักสิบบนคำนวณได้เก้าศูนย์หลักหน่วยบนคำนวณได้ห้าเจ็ด จับคู่กันได้เก้าห้า เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนะครับออกศูนย์เก้าเจ็ด เข้าในชุดที่สองนะครับเก้าเจ็ด ก็ถูกนะครับ หลักสิบเลขเก้า หลักหน่วย เลขเจ็ด งวดถัดมาหลักสิบบนสี่ห้าหลักหน่วยบน ห้าเจ็ดนะครับงวดนี้ออก เจ็ดห้าเจ็ดเข้าในชุดที่สี่ ก็ถูกนะครับ หลักสิบ เลขห้าหลักหน่วยเลขเจ็ด งวดถัดมาหลักสิบบนนะครับสี่ห้าจับคู่หน่วยบนสองสี่ จับได้เป็นสี่สอง สี่สี่ ห้าสอง ห้าสี่ ออกห้าสี่สี่ออกเบิ้ลนะครับเข้าใน เข้าในชุดที่สองนะครับสี่สี่ ก็ถูกนะครับหลักสิบเลขสี่หลักหน่วยเลขสี่ งวดถัดมานะครับหลักสิบบนเจ็ดแปดหลักหน่วยบนเก้าหนึ่งนะครับงวดนี้ออกเก้าเจ็ดเก้า เข้าในชุดที่หนึ่ง ก็ถูกนะครับ หลักสิบเลขเจ็ด หลักหน่วย เลขเก้า งวดถัดมาสิบบน คำนวณได้หกเจ็ดหลักหน่วยบนคำนวณได้สามห้าจับคู่กันได้หกสาม หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดห้าออกศูนย์หกสามนะครับเข้าในชุดที่หนึ่ง นี่นะครับหกสาม ก็ชุดตรงนะครับไม่ต้องกลับนะครับมีแค่สี่ชุดเท่านั้นนะครับ หลักสิบเลขหก หลักหน่วยเลขสาม จนมาถึงงวดล่าสุดนะครับหลักสิบบนคำนวณได้แปดเก้า หลักหน่วยบนคำนวณได้ห้าเจ็ดจับคู่กันได้แปดห้า แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าเจ็ดและผลรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งออกสามเก้าห้านะครับ เข้า ในชุดที่สามนะครับเก้าห้า เข้าตรงๆนะครับ หลักสิบบนเข้าเลขเก้าหลักหน่วยบนเข้าเลขห้านะครับ สถิติย้อนหลังทำให้ดูนะมันก็เข้าดีหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดงวดโอ้ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับ มาดูแนวทางในงวดใหม่นะครับในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับว่าสองตัวบนสี่ชุดตรงๆนะครับจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับสูตรที่หนึ่ง เอาหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับสี่บวกสี่ได้แปด บวกหลักสิบบนสามครั้งนะครับสาม เก้า ยี่สิบเจ็ด บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง เลขห้า บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง เลขห้า บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขสาม บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขเจ็ด แล้วก็บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขห้า ตำแหน่งสุดท้ายจะบวกแปดคงที่นะครับ บวกแปดคงที่มารวมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ แปดบวกยี่สิบเจ็ดได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกห้าได้สี่สิบ สี่สิบบวกห้าได้สี่สิบห้า สี่สิบห้านะครับบวกอีกสามเป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกเจ็ด ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบวกห้า หกสิบ หกสิบบวกแปดนะครับหกสิบแปด หกสิบแปดได้เลขแปด เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรที่หนึ่ง มันจะบวกหนึ่งนะครับ ดังนั้นแปดบวกหนึ่งได้เก้า ดังนั้นเราจะได้หลักสิบบนนะครับสองตัวงวดใหม่ ได้แปดกับเก้าตัวเดิม แปด เก้านะครับ งวดก่อนก็ได้แปดเก้ามาเลขเก้างวดนี้ได้แปดกับเก้าตัวเดิม อ่าไม่รู้จะมาตัวไหนนะครับมาดูหลักหน่วย ในสูตรที่สองนะครับ หลักหน่วยจะใช้หลักหมื่นเลขสี่ บวกหลักสิบล่างสองครั้งสี่บวกสี่ได้แปด บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งห้าบวกห้าได้สิบ บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขสาม บวกสิบหน้าครั้งที่สองเลขสาม บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขห้า บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขห้า ตำแหน่งสุดท้ายในสูตรนี้จะบวกเก้านะครับ บวกเก้าคงที่มารวมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับสี่บวกแปดได้สิบสอง สิบสองบวกสิบเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสามได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสามได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะครับบวกห้าได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกเจ็ดได้สี่สิบ สี่สิบบวกห้าได้สี่สิบห้า สี่สิบห้านะครับมาบวกอีกเก้า ห้าสิบสี่ ได้เลขสี่ เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรที่สองมันจะบวกสองนะครับ ดังนั้นสี่บวกสองได้หก ได้สี่กับหกนะครับ สี่กับหก ก็นำทั้งสองสูตรมาจับคู่กันนะครับ ก็จะได้แปดสี่ แปดหก เก้าสี่ เก้าหก อ่ารอดูผลในวัน ที่หนึ่ง มีนาคมนะครับ ว่าตัวเลข จะออกเลขอะไร สูตรทั้งสองสูตรจะเข้าไหมนะครับ สูตรที่หนึ่งก็คือสูตรใหม่ที่ผมบอกเอาไว้นะครับ ก็คือสูตรนี่นะครับสิบบนสองตัวที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ในคลิปก่อนนะครับ นี่มันจะได้แปดกับเก้านะครับ แปดกับเก้าเนี่ยมันจะเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออกแปดหนึ่งสองนะครับ ส่วนสูตรอื่นก็หลุดไปหมดแล้วนะผมก็ไม่ได้คำนวณต่อ ตามเฉพาะสูตรที่ยังเข้าอยู่นะครับ นี่แปดกับเก้าเป็นสูตรใหม่ ส่วนสูตรเก่าที่ได้สี่หกท่านผู้ชมก็อาจจะนึกไม่ออกนะว่าสูตรเก่ามาจากไหนนะครับ สูตรเก่าในงวดก่อนนี้ผมลงให้นะครับก็คือสองตัวบนสี่ชุดตรงๆในงวดก่อน ก็จะลงให้หนึ่งสูตรนะครับผลปรากฏว่า หลักหน่วยล่างยังเข้าอยู่หลักสิบล่างในหลุดนะครับ มีแต่สองห้ากับสามห้ามันออกเก้าห้าใช่ไหมหลักหน่วยก็คือ เลขห้าที่ยังเข้านะครับก็คืออยู่ในสูตรที่สองนั่นเองนะครับ นี่นะครับ หมื่นบวกสิบล่างสองครั้งนะครับ ก็จะเป็นสูตรเดียวกันกับสูตรที่สองสูตรนี้ หมื่นบวกสิบล่างสองครั้งบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ สูตรเดียวกันนะครับดังนั้นผมก็จะใช้สูตรเก่า ห้าเจ็ดสามห้านี้นะครับ นี่นะครับ ห้าเจ็ดสามห้าเก้าหนึ่งสองสี่นะครับ ห้าเจ็ดสามห้าเก้าหนึ่งสองสี่สูตรเก่าในหลักหน่วยล่างของงวดที่แล้วนะครับในเมื่อหลักสิบมันหลุดนะครับผมก็เอาสูตรใหม่มาจับอันนี้มันจะได้สี่หก ส่วนหลักสิบล่างสูตรเก่าเดี๋ยวผมจะลองคำนวณให้ดูนะครับว่า งวดใหม่มันจะได้เลขอะไรนะอันนี้มันหลุดไปนะงวดก่อนนะครับของของเก่าในงวดที่แล้ว พันหน่วยบนนะผมจะติ๊กจากตรงนี้เลยนะ พันหน่วยบนนะครับ ร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งนะครับ หน่วยหน้าครั้งที่สอง แล้วก็ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่สองแล้วบวกแปดครับหน่วยท้ายครั้งที่สอง แล้วบวกแปด มันจะเท่ากับ x บวกหนึ่ง เอามาลองบวกว่าจะได้เท่าไหร่นะครับหนึ่งบวกห้านะครับ จะได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้า สามบวกสามได้หกนะครับ บวกศูนย์บวกห้านะครับ เจ็ดบวกกันสามครั้งได้ยี่สิบเอ็ดนะครับสามเจ็ดยี่สิบเอ็ด แล้วบวกห้าบวกแปด บวกห้าบวกแปดคงที่ หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกหกได้สิบสอง สิบสอง บวกห้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ด มาบวก ยี่สิบเอ็ดได้สามสิบแปด สามสิบแปดมาบวกอีกห้านะครับสี่สิบสอง สี่สิบสอง มาบวกอีกแปด ห้าสิบ ได้ศูนย์นะครับศูนย์มันจะบวกบวกหนึ่งนะครับ ได้ศูนย์หนึ่ง นี่มันจะบวกหนึ่ง ได้ศูนย์ได้หนึ่ง ถูกไหม หนึ่งห้า หกศูนย์ห้าสามเจ็ดยี่สิบเอ็ด บวกห้าบวกแปด หกสิบสองสิบสองสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดก็เป็นสามแปด สามสิบแปด สามสิบแปดมาบวก มาบวกอีกห้า เอาเมื่อกี้ หกสิบสอง สิบสองสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดสามแปด สามสิบแปดมาบวกอีกห้าสี่สิบสามสี่สิบสาม บวกแปด ห้าสิบเอ็ดนะครับได้ห้าสิบเอ็ด ตกไปแต้มหนึ่งนะครับ อันนี้ ได้เลขหนึ่งได้เลขสองนะครับ ได้เลขหนึ่งได้เลขสองนะครับ สูตรเก่า สูตรเก่าได้หนึ่ง ได้สอง ถ้านำสูตรเก่าทั้งสองสูตรมาจับคู่กันนะครับ จะได้หนึ่งสี่ หนึ่งสี่หนึ่งหก สองสี่ สองหกอันนี้เป็นสูตรเก่าของงวดที่แล้วนะครับ ไม่รู้มันจะเข้าหรือว่ามันจะหลุดนะครับ แต่หลักหน่วยนะมันยังยังเข้าอยู่นะ หลักหน่วยเนี่ยได้สี่กับหกมันยังเข้าอยู่แต่หลักสิบนี่ไม่รับประกันนะครับหลักสิบมันหลุดไปงวดก่อนงวดใหม่ก็ไม่รับประกันว่ามันจะเข้าไหมนะครับแต่สูตรใหม่ ที่เพิ่งลงวันนี้ในหลักสิบบนคือแปดเก้า ก็คือสูตรที่ มันยังเข้าอยู่นะครับสูตรมันยังเข้าอยู่นะนี่นะครับ เป็นสูตรใหม่นะสิบ สิบบนนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะเข้าไหมนะเห็นมันยังเข้าอยู่ก็เลยมาลงให้ดูเอามาจับคู่กับสูตรเก่าก็ได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับดังนั้นถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่ามันยังจะมีโค้งสุดท้ายที่ผมจะจับให้อีกนะครับยังจะมีโค้งสุดท้ายอันนี้เป็น เป็นสูตรแรกที่จับให้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตัวเลขก็ต้องไปรอลุ้นในวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับถึงจะรู้ว่าสูตรไหนมันจะเข้านะครับตรงนี้ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ